มันต้องเบเบอร์ห่างดิ
ยำปลาดุกฟูครับน่ากินมากครับ อยู่ที่โรงแรม อะไรเอ่ย โรงแรมนะครับร้านอาหาร โรงแรมศิริโฮเทล ถนนโพธิ์ทองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ อันนี้เป็นบรรยากาศภายใน ร้านอาหารนะครับ อยู่ข้างล่างโรงแรมเลยครับก็มีคนมาใช้บริการเยอะครับ อ๋อนี่เป็นยำปลาดุกฟูนะครับแล้วก็จะมีเกี๊ยมฉ่ายอะไรอ่ะ แต่เดี๋ยวผมจะสั่งสเต็กตอนที่ ยังไม่ได้สั่งจะสั่งตอนที่ว่า ตอนจะเสร็จแล้วอ่ะจะกินแล้วก็ขึ้นไปนอนเลย อันนี้จะเป็นยำเครื่องยำนะฮะ ครับ อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ยำเกี๊ยมฉ่าย
ยำเกี๊ยมฉ่าย ยำเกี๊ยมฉ่ายนะครับน่ากินมากครับ ก็ แดดร่มลมตกครับ เย็นๆนะฮะก็ จิบเบียร์ไปด้วยแล้วก็ทานอาหารแบบกับแกล้มไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยสั่ง main course นะครับคือผมจะสั่งเป็นสเต็กนะฮะ ช่วงนี้ก็กินแบบนี้ไปก่อนนะครับสั่งแค่2อย่างนะครับ ยำปลาดุกฟู แล้วก็ ยำเกี๊ยวฉ่าย กลิ่นหอมมากนะครับ น้องโอกิน เนี่ยน้องโอฮักเซียนะครับกับ SunitJo Travel นะ ขยันจริงๆเลยนะครับทำงานไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองชิมนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ ยำปลาดุกฟูครับ